ทุกคน Dynasty Tile Top เขามี RCI Porcelain นวัตกรรมใหม่ กระเบื้องที่ผลิตโดยฝีมือคนไทย จัดราคาพิเศษให้แล้วจ้า ใครกำลังแต่งบ้านแต่งเติมห้อง หรือรีโนเวทห้ามพลาดเลยนะ แต่ละลวดลายสวยแกร่งทนทาน และราคาดีๆ เพราะเขาผลิตเองในไทย Made in Thailand
หลังกระเบื้องมีตาประทับเลย
ผิวหน้าก็มีให้เลือกหลากหลาย อย่างผิวหน้าซาติน นุ่มสบายทุกการสัมผัส หรือจะผิวหน้าหยาบแบบเป็นธรรมชาติ ให้ความปลอดภัยและทำความสะอาดง่ายง่ายและที่สาขาเขาสามารถให้เลือกจับคู่ลายกระเบื้องได้ จะได้รู้ว่าลายไหนมันเหมาะกับห้องเราที่สุด เนี่ย อย่างใครจะเปิดคาเฟ่สายมินิมอลต้องลายนี้เลย ลายไม้ก็มีให้เลือกหลายเฉดหรือถ้าใครหาลายไปปูพื้นห้องน้ำต้องลายนี้เป็นผิวหน้าหยาบกันลื่นได้ดี และให้ดูความหนาของเขา เห็นแบบนี้แข็งแรงทนทานมาก และชอบตรงที่เขาให้เราไปสัมผัสกระเบื้องได้แบบนี้เลย โปรโมชั่นวันนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ทุกขนาด
ขนาด หกสิบคูณร้อยยี่สิบเซนติเมตรลดเหลือ สามร้อยหกสิบ บาท ขนาด หกสิบคูณหกสิบเซนติเมตรลดเหลือ สองร้อยแปดสิบแปด บาท และขนาด สามสิบคูณหกสิบเซนติเมตรลดเหลือ สองร้อยแปดสิบแปด บาท ใครอยากได้ลายไหนมีให้เลือกทุกสไตล์ ลายกระเบื้องตามเทรนด์อยู่ตลอด เขาจัดโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุ่งตัวไปที่ Dynasty Thai Top หรือสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้เลย นึกถึงกระเบื้อง นึกถึง Dynasty Thai Top นะ มีสาขาครอบคลุมทั่วไทย อยู่จังหวัดไหนก็เจอ